การเลี้ยงผึ้งชันโรงนะครับนอกจากมดแล้วนะครับก็คือเจ้าตัวปลวกนี่แหละครับสำคัญมาก มันเป็นปลวกแล้วมันไปกิน ท่อนไม้นะครับที่เป็นรังของผึ้งชันโรง ก็จบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการกำจัด ใช้สารเคมีก็ นะครับก็จะมีผลต่อการทำให้ ผึ้งชันโรงนะอาจจะทิ้งรัง เราจะต้องใช้วิธีการกำจัดแบบวิธี ที่ไม่ใช้สารเคมีหรือว่าใช้ วิธีของอินทรีย์ หรือใช้วิธีทางกายภาพอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะกำจัดพวกปลวกนี้ออกไปนะครับถ้างั้น ถ้ามันดูอีกครั้งหนึ่งก็คือท่อนไม้ตรงนี้ อาจจะหมดเลยนะครับ ลองดูซิว่ามันมีตัวไหม นี้ต้องกำจัดออกไปนะครับถ้างั้นมันจะมีปัญหานะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวมันไปกินพวกที่เป็นเปลือกไม้ นะครับ ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้ นะครับ อีกรังหนึ่งก็ปลวกก็อีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็ สร้างมานะครับ กินท่อนไม้ตัวใหญ่นี่ ถ้ากินเรียบร้อยเลยนะครับท่าน ผู้ชม นะครับ นี่ครับ ปลวกก็สร้าง รอบๆเลย อันนี้ต้องมีการดูแลนะครับ ต้องดูแลตรวจสอบทุกๆวันนะครับเพื่อให้รังผึ้งชันโรงมีความปกตินะครับ ถ้ามันมีความผิดปกติหรือยังไงนะครับเราสามารถที่จะ แก้ไขปัญหานะครับก่อนที่มันจะสายเกินไปนะครับ ดูครับท่านผู้ชม อันนี้ก็สร้าง นะ เผลอๆนะครับมันก็กิน ที่เป็นรังตรงนี้ครับ ข้างหน้าเมื่อปากทางเข้าก็มี นะครับ เดี๋ยวต้องหาวิธีการนะผมกำจัดนี่ไม่ค่อยได้เลยข้างหน้า ก็ออกแล้ว แล้วก็ขึ้นมาอีก เดี๋ยวต้องหาวิธีการ แต่ใครมีวิธีการกำจัดไอ้พวกปลวก นะครับของผึ้งชันโรงสามารถแนะนำได้นะครับ นะผมเป็นห่วงมากเลยไอ้ทางนี้ นะครับว่าจะกำจัดไอ้ปลวกนี้ยังไง นะครับ ข้างบนก็เต็มเลย นะครับ เนี่ย โอ้ย ลำบากใจจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ ต้องหาวิธีการนะครับเดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะครับ